อ่าสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอสำหรับตัวขาสั้นผ้าดับเบิลเกรดพรีเมียมของทางร้านนะคะ เป็นขาสั้นรุ่นกระเป๋าแปะนะคะ ก็คือกระเป๋าจะแปะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ใส่ของได้จริงนะจ๊ะ ใส่ของได้จริง อ่า อันดับแรกเลยมือถือที่ใช้ทำคลิปวิดีโอนี้เป็น iPhone นะคะ เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูแสงณตอนนี้คือแสงตรงสีที่แสดงผลออกมาตรงกับสินค้าจริงนะคะ ใกล้เคียงมากนะคะ อาจจะมีบวกลบแล้วแต่แต่ละรุ่นของมือถือที่แสดงผลกันด้วยนะจ๊ะ รุ่นนี้เรามีทั้งหมด สิบเอ็ด สีนะคะ ณ ตอนนี้มี สิบเอ็ด สีเนาะ สิบเอ็ด สีนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูสีแต่ละสีนะคะ สิบเอ็ด สีตามนี้จ้ะนะคะ รุ่นนี้ขอบเอวรุ่นนี้ขอบเอวประมาณ สอง นิ้วนะคะ ขอบเอวประมาณ สอง นิ้ว ขอบเอวดามกาวไม่ยืดนะคะ เป็นงานซิปข้างนะคะ ซิปซ่อนด้านข้างนะคะ ซิปอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ อ่า ความยาว ความยาวยาวเริ่มต้นที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ ไม่สั้นไม่ยาว ไม่แก่ไม่โป๊นะจ๊ะ S M จะยาวที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ โดยประมาณ แล้วก็ อ่า L ยาว สิบห้า และ เอ็กซ์ แอล ยาว สิบห้าจุดห้า นะคะ โดยประมาณ ขอบเอวนะคะ ขอบเอวเป็นเอวดามกาวนะ ดามกาวไม่ม้วนนะคะ ผ้าดับเบิลนี่ ผ้าดับเบิลเกรด A นะคะ เกรดพรีเมียมเลยค่ะ เนื้อผ้าหนานะคะ ยืดหยุ่นใส่สบายนะจ๊ะ ไม่ต้องรีดสีไม่ตกนะ ไม่เป็นขุยไม่เป็นขนนะคะ นี่ ยืดได้สะโพกนะคะ เนื้อผ้าสะโพกเนี่ยยืดได้ประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะคะ ยืดได้ สองถึงสาม นิ้วใส่สบายค่ะ เป็นกางเกงทรงเข้ารูปนะคะ ผ้าดับเบิลนิยมใส่เป็นตัวเข้ารูปนะคะ แต่ไม่ได้รัดรูปนะ อ่า ขอบเอวไม่ยืดค่ะ ขอบเอวไม่ยืดนะคะ S ยี่สิบหก M ยี่สิบแปด L สามสิบ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อยู่ที่ สามสิบสอง นะคะ รุ่นนี้เอวสูงเลยสะดือนิดหน่อยนะคะ ปิดสะดือนิดหน่อยจ้ะ อ่า ปลายขา ปลายขาสำหรับแม่ค้าคือไม่บานนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดูขาตัวเองด้วยเนาะ ถ้าเป็นขาตะเกียบ ใส่แบบไหนก็ขาบานเนาะ อ่า โอเค เรามาดูสีแรกกันค่ะ สีนี้นะคะ สีเลือดหมูค่ะ เลือดหมูนะคะ สีที่หนึ่ง สีเลือดหมูค่ะ ด้านหลังตีเกล็ดนะคะ ตีเกล็ดช่วยเน้นสรีระด้านหลังนะคะ ใส่แล้วดูมีตูดงอนเนาะ อ่า สีเลือดหมูนะจ๊ะ สีที่หนึ่ง สีที่สองค่ะ สีที่สองเป็นสีส้มอิฐนะคะ หรือบางทีก็เรียกว่าอิฐแดงก็ได้นะคะ ออกส้มๆเหมือนอิฐมอญจ้ะ อ่า นี่นะคะ แสงก็จะเปลี่ยนกันตามนี้นะ สีที่สาม สีคาราเมลค่ะ คาราเมลก็นึกไม่ออกก็นึกถึงคาราเมลเข้าไว้นะคะ อ่า นี่สีคาราเมลจ้า สีที่สี่ สีขาว คำถามยอดนิยมขาวบางไหม อ่า นี่นะคะ คำตอบบางไหม สำหรับแม่ค้าคือไม่บางนะจ๊ะ แต่บางของแต่ละคนไม่เท่ากัน สั้นแต่ละคนไม่เท่ากันนะจ๊ะ อ่า อันนี้สีครีมค่ะ สีครีมใส่แล้วดูผู้ดีผู้ดีนะคะ สีสุดฮิตของเรานะจ๊ะ ถัดไปนะคะ สีเทา เทาดูดีมากสำหรับคนที่ไม่ชอบสีขาวจะเลี่ยงมาใส่สีเทานะคะ เพราะมันไม่เข้มจนเกินไปนะคะ แล้วใส่แล้วดูดีนะ แต่สามสีนี้คือสียอดนิยมนะคะ ขาวเทาครีม ลูกค้ามักจะซื้อแพ็คนี้เสมอ แล้วก็สีกากีค่ะ อ่ะ กากี นี่สีกากีนะจ๊ะ ดูเนื้อ สีกากีบางร้านก็จะจะเรียกว่าสีโอวัลตินนะคะ สีเดียวกันนะคะ กากีหรือโอวัลตินนะคะ เรียกเหมือนกัน อ่า ดูนี่เลยนะคะ อ่ะ เป็นมุมนะคะ เป็นแสงจากกล้องนะคะ บางทีเนี่ย เราเปลี่ยนเราวางเนี่ย มันก็แสงก็จะเปลี่ยนละ อ่า ถัดไปนะคะ สีขี้ม้าจ้ะ เขียวขี้ม้านะคะ เราเรียกสั้นๆขี้ม้านะ อ่า ให้ดูสีใกล้ๆค่ะ สีขี้ม้านะคะ ดูเนื้อผ้าของเราก่อนนะคะ เนื้อผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ยืดหยุ่นยืดหยุ่นนะคะ ออกเงาเงาหน่อยเนาะ การตัดเย็บของเราตะเข็บแน่นทุกตัวนะจ๊ะ สินค้าซื้อไปใส่ไม่ได้เปลี่ยนไซส์ได้นะคะ แต่ลูกค้าเปลี่ยนออกค่าเปลี่ยนไซส์เองนะ อ่า ออกค่าส่งใหม่เองนะคะ ค่าส่งเหมา ห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับการเปลี่ยนไซส์ เปลี่ยนภายใน สาม วันหลังจากได้รับสินค้านะคะ สภาพเดิมพร้อมขายเนาะ อ่า แล้วก็ตัวนี้สีดำค่ะ อ่า สีดำของเรา คิดไม่ออกใส่สีไหน ลองสีดำตลอดค่ะ สีดำนะคะ อันนี้สีเริ่มเพี้ยน อ่า สีดำดูไม่เป็นสีดำอีกแล้ว อ่ะ โอเค มาละ อ่ะ อันนี้สีดำค่ะ สีดำนะจ๊ะ ดูใกล้ๆเนาะ สีดำนะ ถัดไปสีกรมท่าจ้ะ อ่า นี่นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายของเรา สีเทาดำ สีเทาดำหลายๆคนยังไม่เคยใส่เนาะ มันจะออกเป็นสี สีดำกับสีกรมผสมกันนะคะ ออกมาเป็นเทาดำเนาะ ดูสีแบบ อันนี้สีเพี้ยน สีเพี้ยน เบื่อกับการ auto detect อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือสีเทาดำนะคะ มันต้องปรับแสง อ่า สีเทาดำนี่ค่ะ นะคะ สีจะเป็นแบบนี้ อืม นะคะ สนใจสีไหนแจ้งไซส์มาได้เลยนะคะ หรือทักถามไซส์กับทางแม่ค้าก่อนได้เลย